สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ การงานการเงินของคุณนะคะ ในเดือน สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลานี้นะคะ เป็น ครึ่งหลังแล้วนะจ๊ะ อ่ะ เราจะมาดูกันซิว่า ในเดือนนี้การงานการเงินและชีวิตโดยรวมๆของคุณจะไปในทิศทางใด เป็นการดูดวงแบบตะวันตกและทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ อย่าเอาการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรทั้งนั้นกับชีวิตคุณค่ะ มันคือดวงทั่วๆไปโอเคไหมอ่ะ มากันที่ราศีกัน ราศีกันในเดือนนี้มาดูกันซิว่า งานเงินชีวิตโดยรวมๆของคุณจะเป็นเช่นไรนะจ๊ะ อืม อ่า เดินทางเหรอคะ การมีเกณฑ์ของการเดินทางนะ หรือการอยู่ในสภาพสภาวะของคนที่มีความอึดอัดใจไม่ค่อยสบายใจหรือเปล่า เกิดความไม่สบายใจกับอะไร สิ่งแวดล้อมเหรอคะ ภาระที่แบกรับเหรอคะ อะไรเก่าๆเดิมๆที่มาทำร้ายคุณ ความรักเหรอคะ คนคนหนึ่งที่ ที่ค่อนข้างมีบทบาทอิทธิพลต่อจิตใจคุณเหรอคะ กันเดี๋ยวอาจารย์วางไพ่หมดก่อนนะ อาจารย์วางไพ่อยู่โห ถ้าเป็นผู้ชายก็แวดล้อมไปด้วยสาวๆ เจ้าสาวตุ้มอ่ะ ไพ่ของผู้หญิงขึ้นมาเยอะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็มองว่าผู้ชายเพียบเหมือนกัน <laughs> เห็นหน้าเงียบๆมีเพียบนะจ๊ะ ตัดสินใจไม่ได้เหรอ ไม่รู้จะเอาใครดีเหรอคะ คนเยอะเหรอ อ่ะ มา งานเงินก่อนนะ มากันเรื่องของงานเงิน Six of Swords ค่ะ คุณอยู่ในสถานการณ์ของความอึดอัดปัญหาที่มี เดี๋ยวจะค่อยๆคลี่คลายไปทางที่ดีแล้วก็ความสำเร็จบางคนอาจจะทำงานเสร็จเหนื่อยอ่ะ มันมันความรู้สึกว่าทำงานหนักแล้วเหนื่อยมากๆเลย เออ งานมันเสร็จสักที โอเคนะ งานมันเสร็จสักที ได้ส่งงานสักที แล้วก็กำลังมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ มีงานมีเงินค่ะ งานเงินบันดาลสุข คุณเป็นคนเก่งและฉลาดนะคะ มีความมุ่งมั่นในตัวเองสูงมากๆ หรืออาจจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคนหมู่มาก หรือมีโอกาสร่วมงานกับคนเก่งๆ มีความรู้ มีความสามารถนะจ๊ะ สถานการณ์ของคุณเงินดีงานดีชีวิตดีดี สิ่งที่ไม่ดีคือไม่รู้จะเลือกใคร คนเข้ามาเยอะคนนู้นก็ดี คนนี้ก็ใช่ คนนี้ก็รัก คนนี้ก็น่าปรารถนานี่แหละ อารมณ์นี้ อาจจะมีข่าวดีหรือการไปงานแต่งค่ะ หรือในบ้านมีข่าวดีอาจจะเป็นอาอาจจะมีบุตรบริวารอ่ะบางคนอยากมีบุตรมีอยากท้องเอ้ยอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีก็มีโอกาสของคนที่คุณไปดูด้วยเกิดท้องหรือคุณถ้าแฟนถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็ระวังแฟนคุณไปทำใครท้อง หรือถ้าคุณท้องเองก็ดีใจด้วยนะจ๊ะมีข่าวดีอ่ะหรืออาจจะเป็นหลานก็ได้มีลูกมีหลานขึ้นมามีการเฉลิมฉลองมีความสุขโอ้ชีวิตดีนะอืมบางคนอาจจะมีโอกาสได้ ได้ชีวิตที่มั่นคงมากกว่าเก่าบางคนถ้ารอทรัพย์สินมรดกรอแบบมรดกตกทอดคุณมีโอกาสได้มรดกเป็นบ้านเป็นที่ดินหรือบางคนอาจจะกู้เงินซื้อบ้านบ้านช่องห้องหอมีความพรั่งพร้อมบริบูรณ์ตอนนี้รวยมากอ่ะคือรวยไหม ต้องถามว่าคุณสำหรับคุณอ่ะแค่ไหนถึงรวยมากกว่าแต่ชีวิตคุณไม่ได้ลำบากค่ะจะลำบากคือคนเราทุกคนต้องทำงานถูกไหมแต่ชีวิตคุณมีเงินจับจ่ายใช้สอยงานการก็ไปตากแดดตากฝนตากลมไปทำเพราะฉะนั้นก็สบายกว่าคนอื่นเยอะมากช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีแต่ว่า มันมีอาการของความหงุดหงิดหัวใจมันมีอาการของความอึดอัดใจบางทีมีปัญหาที่คุณต้องขบคิดหรืองานที่มันยังไม่ราบรื่นราบเรียบแต่มันคือมันเหนื่อยในเรื่องของการทำงานแต่เหนื่อยแล้วรวยเหนื่อยแล้วสบายเหนื่อยแล้วชีวิตคุณดีมากๆบอกเลยช่วงนี้เป็นช่วงรายแห่ง แห่งความ ความสุขในเรื่องของหน้าที่การงานและเงินนะจ๊ะอืมในคนบางคนอาจจะมีเกณฑ์การเปิดร้านค้าก็ได้บางคนเปิดร้านค้าเปิดร้านกาแฟเปิดร้านอาหารหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆสำหรับชีวิตช่วงนี้มองถึงความมั่นคงในอนาคตได้ค่ะก็เปิดไปช่วงนี้คนอาจจะไม่เยอะไม่มากแต่ค่อยๆคล้ายๆว่าเปิดใหม่ๆมันก็ไม่บูมไม่ตูมไม่ตามหรอกแต่มันจะเป็นความมั่นคงในอนาคตอ่ะคนเริ่มรู้จักเปิดไปสักปีสองปีคนเริ่มเข้ามาเรื่อยๆก็จะเกิดความมั่นคงได้นะจ๊ะมันไม่ได้แบบหวือหวาถ้าทำงานกับคน แป๊บหนึ่งนะคะพลอย พลอยมาดูน้องให้หม่าม้าหน่อยน้องน้องจะทำไหมนี่ลูก อ่า การงานเนี่ยมันเหนื่อยหน่อยหนักหน่อยอะค่ะมันแต่มันดีนะคุณมีคนที่ส่งเสริมเช่นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องบุตรบริวารใครก็ได้ในบ้านช่วยส่งเสริมช่วยส่งเสริมช่วยทำงานช่วยทำงานช่วยส่งเสริมให้คุณได้มีความสำเร็จนะเหมือนกับได้รับความร่วมมือบางคนอาจจะเป็นอะไรเขาเรียกอ่า กิน กงสีก็ได้เออทำงานกงสีหรือการทำงานครอบครัวคุณเองก็ได้เหมือนกันนะจ๊ะอารมณ์นี้การงานดีการเงินดีชีวิตช่วงนี้ดีดีหรือว่าบางคนอยากซื้อบ้านถ้าคุณอยากซื้อบ้านก็มีเกณฑ์ของการได้ซื้อบ้านอ่าบ้านช่องห้องหอมันเกี่ยวกับเรื่องในครัวเรือนบ้านช่องห้องหองานหนักงานเหนื่อยแต่ผ่านไปได้ดีนะจ๊ะตรงนั้น ในเรื่องของความรักค่ะในเรื่องของความรักบางคนอยู่ในความรักที่พูดตรงๆในบางคนนะหลายๆคนก็อาจจะมีตัวเลือกเยอะมีตัวเลือกที่ไม่รู้จะเลือกดีไหมมีตัวเลือกที่แบบบางทีเราก็หงุดหงิดใจกับตัวที่เข้ามาให้เราเลือกไอ้คนที่ใช่ก็ไม่มาไอ้คนที่ไอ้คนที่เราจะเลือกเขาก็ไม่เลือกเราไอ้คนที่เราไม่เลือกเขาเขาก็เลือกเราประมาณนั้นหรือเปล่านะคะตัดสินใจดีๆแล้วกันว่า คนที่คุณควรจะเลือกนั้นใครคุณมีธงอยู่ในใจอยู่แล้วคุณมีธงคุณมีความรักด้วยนะถ้าเป็นผู้หญิงอาจารย์มองว่ามีคนรายล้อมหาคุณมากเลยนะมีตัวเลือกเข้ามาเยอะเพราะฉะนั้นเลือกดีๆในตัวเลือกนั้นๆหรือคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเราคนที่เห็นเสน่ห์ในตัวเราคนที่มาชอบเราก็มีเยอะช่วงนี้ต้องตัดสินใจดีๆในเรื่องของความรักนะคะแต่ถ้าเป็นกรณีรักสามเศร้ารักซ้อนก็ระมัดระวังเลือกให้ถูกคนละกันเลือกดีๆแล้วปิดให้มิดด้วยถ้ามีความรักซ้อนนะปิดให้มิดนะคะเอ่อความรักในความลับของคุณน่ะคุณมีใจให้กับใครคนหนึ่งหรือมีใจให้กับกับกับใครบางคนที่ไม่สามารถจะ จะจะจะคอมมิตกันได้อะเหมือนเราชอบเขาเรารักเขาเราเราอยากคอมมิตกับเขาแต่ว่าเราติดปัญหาของเราเองก็ได้ นั่นแหละ ใจในความ เป็นความรู้สึกว่าเขาไม่เลือกเราหรือเราเองก็เลือกเขาไม่ได้อารมณ์นั้นนะจ๊ะมันเหนื่อยนะถ้ามีใครบางคนถ้าคุณอยู่ในรักซ้อนอะระวังนิดนึงเหนื่อยเหนื่อยค่ะเหนื่อยในเรื่องของที่เราสร้างเรื่องราวเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์ที่จะไปยังไงเหนื่อยในเรื่องที่ต้องตัดสินใจว่าเราอยู่ในความรักนี้ทำไมเราเหนื่อยขนาดนี้เพราะฉะนั้นธงของคุณมีอยู่แล้วค่ะคุณมีความสุขอยู่ในที่ของคุณอืมอ่ะไปที่คนโสด คนโสดจะเป็นยังไงคะ คนโสดไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรอคะคนโสดระวังไปพัวพันกับคนมีเจ้าของค่ะคนมีเจ้าของมาชอบหรือไปชอบคนมีเจ้าของก็ตามผิดที่ผิดทางผิดศีลธรรมมันมีความสุขที่เหมือน เหมือนแบบมันเป็นภาพลวงตามันทำให้เราดูมี passion ดูเราเจอคนนี้เรามีความสุขมากๆเลยนะเราเราชอบคนนี้มากๆเลยนะแต่ในความเป็นจริงที่คุณจับต้องไม่ได้เลยระวังคนโสดคนที่เข้ามาไม่โสดหรือมาหลอกลวงคุณใช้คำพูดหวานล้อมใช้ความห่วงใย ใช้ใช้การแบบพูดให้ความหวังอะไรเนี่ยก็ระมัดระวังด้วยคนโสด ระวังไปแทรกกลางระหว่างใครเขานั่นแหละสิ่งที่คุณถ้าตัดได้ตัดหนีได้หนีหนีไปหนีไปเลยนะจ๊ะถ้าคุณเข้าไปพัวพันพันพัวชีวิตคุณอาจจะไม่สุขอย่างที่เป็นอยู่มันมันเป็นความสุขเหมือนแค่ภาพลวงตาในความเป็นจริงในความในความเป็นจริงกับสถานสถานการณ์จริงๆมันไม่ใช่สุขโอเคไหมรักอ่า รักสถานะไม่ชัดเจนค่ะจะชัดเจนขึ้นไหมชัดเจนว่าเราเป็นเพื่อนกันค่ะ บางคนสถานะไม่ชัดเจนคุณก็รู้แล้วว่าชัดเจนไม่ได้ ทั้งคู่ชัดเจนไม่ได้ถ้าจะอยู่ในสถานะไม่ชัดเจนต้องทำใจค่ะต้องทำใจกับคนที่คุณคบต้องทำใจกับสถานการณ์ของตัวเองต้องทำใจกับการที่คุณต้องเลือกเพราะสิ่งที่เราเลือกไปแล้วนะวันนั้นเลือกผิดเลือกถูกไม่รู้แต่สิ่งที่เราเลือกหรือสิ่งที่เรากระทำย้อนกลับมาหาเราเสมอ มันไม่ชัดเจนหรอกคุณก็รู้แต่ถ้าคุณมีความสุขกับมันก็ทำไปอืม รักสามเศร้าค่ะรักซ้อนรักสามเศร้าจะเป็นยังไง รักซ้อนเขาอาจจะชอบคุณเพราะคุณเปย์ก็ได้เขาอาจจะชอบคุณเพราะคุณหน้าตาดีก็ได้เขาอาจจะชอบคุณเพราะหน้าที่ของคุณก็ได้เขาอาจจะชอบคุณเพราะคุณส่งเสริมในเรื่องของการทำงานก็ได้เขาเป็นหุ้นส่วนคุณก็ได้ คนที่อยู่ในรักซ้อนมองถึงเงินค่ะไม่มีเงินแล้วใครจะเอาไหมอ่ะถ้าเราไม่มีฐานะที่ดีถ้าเราไม่มีหน้าที่การงานที่ดีไพ่เป็น vice versa ได้เพราะฉะนั้นอย่างเนี้ยมันมองถึงความรักต่างตอบแทนไหม มาลักษณะของเรารักเขาเราก็ต้องเปย์เขาก็ต้องจ่ายให้เขาเราก็ต้องดูแล support เขาหรือเปล่าเขารักเราจริงๆหรือรักเราที่ตัวเงินของเราก็ตัดสินใจดีๆนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะ เขาความรักของคุณเขาคิดยังไงกับคุณคะคนที่เป็นประเด็นเอาคนเดียวนะเอาคนที่คุณรักที่สุดอะหมายถึงถ้าก็มีคนหลายๆคนในความสัมพันธ์เอาคนที่คุณรักที่สุดอะเออเอาคนนั้น อืมจะได้แยกออกว่านี่มันเป็นความรู้สึกของใคร ถ้าคุณมีใครหลายๆคนก็ตามนะจ๊ะอ่ะไปดูกันซิว่า เขาคิดยังไงกับคุณคะ สองเหรียญ เขาคิดยังไงกับคุณเหรอ เขาต้องการคุณนะ ทั้งๆที่เขาก็รู้อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยเหมือนเขาอยู่ตรงนี้เขาก็เจ็บนะ เขาไปก็เจ็บนะเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงกับความสัมพันธ์เหมือนกันแต่ความต้องการมีมากเหลือเกินต้องการเงิน <laughs> ถ้าคุณเปย์เขาเขาก็อยากได้คุณเพราะตังอ่ะ รวยป้าราเปย์ว่าขาเปย์ว่าถ้าเปย์ได้เปย์ไปจ้ะเขาอยากได้เขารู้ว่าไอ้ความสัมพันธ์เนี้ยเขารู้ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้เป็นตัวจริงอะไม่ได้ตกไม่ได้แต่งอะแต่อาจจะได้ตังค์ <laughs> เออเขาชอบคุณที่คุณเปย์แรง มันอาจจะหมายถึงมันอาจจะหมายถึงเขาคิดยังไงกับคุณเหรอเขารู้แหละเขารู้ทั้งรู้ว่าการที่มาอยู่ตรงกลางระหว่างคุณกับใครหรือความสัมพันธ์ที่ไม่อาจจะพัฒนาไปได้ถึงจุดมุ่งหมายก็ตาม ถ้ายัง support กันอยู่ดูแลกันอยู่ก็ยังพอจะมีโอกาสที่จะไปต่อกันได้ เขารักคุณไหมก่อนเขารักคุณเปล่า ทำไมมันมีความต้องการความปะ Two of Cups Love Love ว้าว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  เขาวางแผนให้คุณรักเขาจะทำให้คุณหลงรักหัวปักหัวปั๊มเขารักคุณหรือเปล่าเหรอ The World คนนี้เป็นคนนี้เป็นคู่ที่มาจากมาจากการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์การดลบันดาลของสิ่งบางสิ่งบางอย่างเป็นพรหมลิขิตหรือเป็นอะไรก็ได้เขารักคุณไหม อืมไพ่เป็น vice versa ได้นะมันไม่ได้มองเป็นความรักนะมันมองเป็นความรู้สึกว่าเราสองคนมาเจอกันเพราะพรหมลิขิตแล้วคนนี้คือใช่สำหรับเราแต่เราก็มองไม่เห็นสถานะเลยว่าเราเป็นอะไรต่อกันเรารักกัน เรามองว่าเรารักเขาเขาก็รักเรา แต่มันเป็นไปไม่ได้ไหมผิดที่ผิดทางถูกใจแต่ไม่ถูกต้องถูกใจแต่ครอบครองไม่ได้หรือเปล่า ถูกใจแต่ครอบครองไม่ได้ เขาบอกว่าเขารักเราทำไมเขาไม่เลือกเราเราก็ถามตัวคุณดูว่าทำไมเขาถึงไม่เลือก คนเราถ้ารักกันก็ต้องเลือกกันให้เกียรติกันเปิดเผยต่อสาธารณชนได้ แต่เขาบอกเขารักเราอะแต่เขาไม่เลือกเราอะมันคืออะไรจ๊ะดูมันย้อนแย้งไหมอะ เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้คะ ต้องการอะไร ต้องการอะไร เขาขี้หึงขี้หวงนะในความสัมพันธ์นี้ มีใครบางคนในที่นี้หึงหวงมาก ต้องการความชัดเจนค่ะ ต้องการความชัดเจนความตรงไปตรงมา คือเขาก็ดูแฟร์ๆอยู่นะ มองถึงอะไรรู้ไหม มองถึงเอาไงอะความสัมพันธ์เนี้ยรักไหม ถ้ารักก็ต้องดูแล ถ้ารักก็ต้องใส่ใจ เหมือนเหมือนเขาก็พร้อมอะถ้าคุณบอกว่ารักโอเค ฉันอยู่ต่อ แต่ถ้าบอกไม่รักเขาก็พร้อมไปนะ คือมันมองถึงความใส่ใจความชัดเจนในอารมณ์ตรงนี้ เขาต้องการความชัดเจนค่ะ ไม่ใช่ความคลุมเครือที่แบบจะรักก็ไม่รัก จะทิ้งก็ไม่ทิ้ง มีแฟนเหมือนไม่มี หรืออยู่ในสถานะใดก็ตามนะ ถ้ามันมองถึงสถานการณ์ที่ว่าอ่าฉันอยู่ตรงนี้เนี่ย ฉันจะเชื่อมั่นในตัวเธอได้ไหม ฉันจะเชื่อมั่นในคำพูดเธอได้ไหม เธอรักฉันจริงๆหรือเปล่า เธอรักให้ฉันเสียสละเนี่ย เธอเสียสละ หรือเธอเติมเต็มฉันหรือยัง มันจะมีคำ มันจะมีคำที่แบบสามารถเติมเต็มกันได้ แต่ถามถึงในความสัมพันธ์ที่แบบเขาไม่ได้สนใจเราเลยอย่างเงี้ย ก็ แบบว่าบอกรักอะบอกรักอะแต่ก็ไม่เคยทำอะไรให้เราเห็นเป็นรูปธรรมว่ามันรักเราจริงๆเขาบอกว่าเขาต้องการเราเขาขาดเราไม่ได้ แต่เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อเราเลย ก็ลองตัดสินใจดูนะจ๊ะ อืม ความสัมพันธ์ในเดือนนี้จะเป็นไง เก้าเหรียญค่ะ คุณอาจจะรักตัวเองมากยิ่งขึ้นก็ได้ คุณอาจจะดูประสบการณ์ที่ผ่านมาเรียนรู้เติบโต ก็เรียนรู้เติบโตมาหลายรอบแล้ว คุณอาจจะบางทีคุณอาจจะวาดหวังกับคนคนนี้มากเกินไปนะ อย่าวาดหวังกับเขามากเกินไป เดอะมูนถูกแทงข้างหลังไม่รู้ตัวนะจ๊ะ อ่ะ ในความรู้สึกของในในเดือนนี้อาจจะเกิดการรู้เกิดตื่นรู้ก็ได้ อาจจะเกิดความไม่ไว้วางใจหรืออะไรที่คุณวาดฝัน คุณอาจจะมองคนใครคนหนึ่งว่าคนนี้แสนดี คนนี้น่ารัก คนนี้เหมาะกับการเป็นเหมาะกับการที่เราจะรัก แต่พอวันหนึ่งที่คุณได้รู้ว่าจริงๆเขาไม่ได้เป็นในแบบที่คุณเห็นเลย คุณอาจจะรู้สึกผิดหวังเสียใจ คุณอาจจะดูว่าโอ้โหที่เราวาดวิมานในอากาศไว้ มันพังถล่มทลายเหมือนคนแบบโอ้โห บุคลิกลักษณะเป็นคนดูดีเชียร์ดูน่ารัก ดูเงียบๆดูหงุมหงิมดูน่าดูน่านุหนอมอะไรอย่างเงี้ย แต่พอเวลาเจอเข้าไปจริงๆแล้ว โอ้โห มันฟาด มันฟัน มันเครียด มันกดดัน มันเรียกร้องอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะ อาจจะมองเป็นสิ่งนั้นได้ ก็ระวังว่าคนที่คุณคบที่คุณคุย เขาอาจจะไม่ได้เป็นในแบบที่คุณคิด อย่าคิดว่าตัวเองฉลาดเราอ่านคนออกหมดนะคะ อ่ะขอไพ่แนะนำหน่อย <laughs> ขอไพ่แนะนำหน่อยไพ่แนะนำบอกดูไปนานๆใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะจ๊ะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไป จะได้ไม่เสียใจหรือการเลือกที่ไม่ผิด ถ้าถ้าคุณใจเย็นๆแล้วมองไปเรื่อยๆรักครั้งนี้อาจจะเป็นหญิงรักหญิงชายรักชาย ก็ได้ รักที่เลือกไม่ได้ก็ได้ ถ้าคุณไม่ได้แคร์ในความสัมพันธ์นี้นะคะถ้าคุณไม่ได้แคร์บอกเลยว่าคุณอาจจะรู้สึกเสียใจกับคนที่คุณเลือกก็ได้เลือกไว้ใจคนผิดเลือกรักคนผิดเลือกทุ่มให้กับคนคนนี้ก็ได้ ในเดือนนี้เนี่ยไพ่อาจจะมองว่า คุณอาจจะรับรู้หรือตื่นรู้กับอะไรมากอาจจะคิดว่าไม่น่าเลยกูเอ้ยตัดสินใจผิดแท้ๆ <laughs> โอเคไหมอ่ะขอให้แนะนำหน่อย ขอให้แนะนำหน่อย เออไพ่แนะนำบอกว่าอะไรอ่ะคุณจะปรารถนาคุณจะชอบคุณจะรักเท่าใดก็ตามแต่คุณก็รู้ทั้งรู้ว่าความเป็นไปไม่ได้ในความสัมพันธ์สุดท้ายความคิดความสัมพันธ์วันนี้ไม่จบวันหน้าก็ต้องจบเพราะความสัมพันธ์ของคุณไม่ได้มาจากความรักที่หล่อหลอมค่อยๆก่อตั้งค่อยๆประสานกันเป็นใจดวงเดียวแต่มันเป็นความชื่นชอบหรือ passion มากกว่าความต้องการมาแบบโอ้ยคนนี้แหละที่ใช่ยังไม่รู้จักนิสัยใจคอพออยู่กันไปอยู่กันมา The Tower มันปรากฏขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นในความสัมพันธ์บางความสัมพันธ์เนี่ยถึงเวลาที่มันหมดเวรหมดกรรมถึงเวลาที่มันไม่ใช่มันก็ต้องจากไปอยู่ดีโอเคไหมจ๊ะ กัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ S I A F E ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ